สวัสดีครับ วันนี้รับเข้าอีกหนึ่งคันนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้า RGV ตัวสุดท้ายนะครับ RGV แมกกาโทนนะครับ เจ้าตัวแมกกาโทนชุดสีนะครับ จะแตกต่างกับ เจ้าตัว 1 กับตัวที่2นะครับจะมี เป็นตัวหน้าสั้นนะครับ แล้วก็เป็นตัวหน้ายาว แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แมกกาโทน ไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่าส่วนมากจะ ผมว่าคนเมื่อก่อนเขาอาจจะไม่นิยมเนาะ นะครับ นี่รถเดิมนะครับ แปลกมากนะครับ เจ้าตัวเนี้ย เดิมๆเนี่ยล้อหน้าหลังเป็น 18ถ้าเป็น อะไรอะ ถ้าเป็นรถทั่วไปเนี่ยด้านหน้าเขาจะเป็น 16 หรือ 17 นะครับ แต่อันเนี้ยด้านหน้าก็เป็น 18 ตัวจริงใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวผม จะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีรุ่นน้องก็คือเจ้าตัว TXR นะครับ ที่ ช่วงด้านหน้าเนี่ยครับ เหมือนเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็มาชมนะครับใกล้ๆนะครับ ชุดสีนะครับ สีเดิมแท้โรงงานนะครับ แต่ก็จะมี ตามอายุการใช้งานบ้างนะครับ แต่ผมว่าถือว่าโอเคนะ เพราะว่าสภาพเดิมๆค่อนข้างหายากนะครับ เจ้าตัวนี้ ไม่ค่อยจะได้เห็นเท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะเป็นเจ้าตัวหน้าสั้นนะครับ หน้าสั้นจะเห็นเยอะแล้วก็หน้ายาว ด้านหน้าจะเป็น suzuki นะครับ จะมาพร้อมกับกระจกเดิมนะครับ เป็น suzuki เลย อันนี้ก็เดิม จะมีบุบบ้างนะครับคันนี้ ตัวนี้จะเป็น 6 เกียร์นะครับ 6 เกียร์ เสื้อสูบอยู่ที่ 147 ซีซีนะครับ นี่ ดูที่เรือนไมล์นะครับ เรือนไมล์ก็จะเหมือนพวก ตัวปรับไม่ได้แล้วนะครับ เนี่ยนะฮะทุกคนเห็นไหมจะมี 6 เกียร์นะครับ ที่เป็นฮะ1 2 3 4 5 6นะครับ แล้วก็วัดรอบจะอยู่ด้านนี้ ความเร็วอยู่ที่180 เข็มไมล์นะครับ เหมือนกันเลยนะครับสวิตช์ซ้ายขวา off run นะครับ ตัวนี้ระบบไฟใช้ได้นะครับไฟเลี้ยวติดครบ ด้านท้ายนี่ จะมีตรงนี้แตกนะครับ ก็ต้องหามือสองเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าชุดสีเดิมอะผมว่าหายากนะ ยิ่งสีม่วงด้วยนะจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี้เขามีอกไก่นะครับ แล้วก็ที่แปลกก็คือ เจ้าตัวดิสเบรกเนี่ยครับจะอยู่ด้านซ้ายปกติ รถที่เราเห็นบ่อยๆจะอยู่ด้านขวานะครับ โอเคนะครับ ถ้าใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ